สวัสดีครับผมกับ JVD Gaming นะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิว spinner ใหม่กับทำของเล่น DIY อันแรกคือ spinner อันนี้นะครับ มันจะขยับลูกแก้วได้อันเดียวนี่ มันจะมีเสียง มันมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือมันจะเหวี่ยงได้ นี่นะครับ เหวี่ยงได้ นี่แล้วก็จะเหวี่ยงแบบนี้เลยเหวี่ยงแรงมากมันจะไม่ตกนะครับ ถ้าเราพายฝึกเล่น อันนี้ผมเพิ่งได้มาตอนเที่ยงนะครับ ผมฝากเพื่อนซื้ออันละ50 บาท แล้วก็แบบนี้ ต่ออันนี้ให้ดูเฉยๆนะครับ ที่จะมารีวิวอันนี้ก็คือ DIY มาดูกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอโทษครับกล้องตก ผมจะทำของเล่น DIY ตั้งกล้องไม่ได้ หาอะไรพิงกันนะครับ นี่ ไม่ได้ แค่นี้แหละ นี่ต่อให้เป็นแบบ ไม้ รูปร่าง ผมซื้อมาที่ร้านแถวบ้านผมครับ ราคา35 บาท เดี๋ยวดู มันเยอะมากเลยครับ น่าจะมี50 อัน โอ้มันตกไปหมดเลยนะครับ มันโอเคครับ ผมเอาที่โทษครับขยะตก ทิ้ง นี่เลย ไป นี่นะครับ เริ่มแรกแล้วก็ ทำให้ครบ 5 อันแล้วก็มาต่อกัน นี่นะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะสูงแล้วก็เอากาวมาติดให้เป็น กล่องใส่ของ ก็สำหรับแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ต่อไปจะเป็นคลิป cast เกม